แล้ววันนี้ปูเป้จะมาจับ reaction พี่ๆแต่ละคนในกองนะคะ ว่าพวกเขาจะเป็นยังไงด้วยการมอบของขวัญให้นั่นเองค่ะ
ช็อก น่ากลัวจังเลย รู้สึกไม่ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว รู้สึกไม่น่าเดินมาแต่แรกอยู่แล้ว จริงๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pupe kessarin channel วันนี้นะคะทุกๆคนปูเป้อยู่ที่กองคทาสิงห์ค่ะ แล้ววันนี้ปูเป้จะมาจับ reaction พี่ๆแต่ละคนในกองนะคะ ว่าพวกเขาจะเป็นยังไง ด้วยตอนนี้นะทุกคนเราถ่ายทำละครใกล้จะจบแล้วใช่ไหมเนื้อเรื่องมันก็จะเข้มข้นมากๆ แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยเขาก็จะเคร่งเครียดกับบทบาทของตัวเองมากๆเลย ทั้งฉากดราม่าฉากบู๊ฉากแอคชั่นต่างๆปูเป้ก็เลยอยากจะมอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆทุกๆคนนะคะ ด้วยการมอบของขวัญให้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่า react ของพี่ๆแต่ละคนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใครจะเป็นคนแรกไปดีกว่า ไป มุมภาพอาจจะดูแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้
แถวนี้คือมุมที่ดีที่สุดแล้ว โอ้ยเหนื่อย เมื่อกี้คือเพิ่งไปวิ่ง บุกป่าฝ่ากระสุนกันมา
ไปวิ่งลุยมา ก็คือไปบุกป่าฝ่ากระสุนกันมานะคะ แล้วตอนนี้เรากำลัง่จะไปเติมน้ำมันรถแป๊บหนึ่งแล้วก็
ใช
หนูมีของขวัญจะมอบให้พี่เจษนะ โอเคนะ โอเคนะ โอเคหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ทำใจดีๆไว้สอง สามเอาเลย ไม่ใจหายมาเลยเดี๋ยวยื่นหน้าไปใกล้หน่อยนี่ดู พี่ โอ้ยใจหายเหมือนกัน
โอ๊ย เป็นช็อก
แล้วก็คือแบบลุ้นว่าเมื่อกี้เป็นไงรู้สึกยังไง
ดีนะตอนแรกเขาเข้าใจแบบยกโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาอัดด้วย โอ้ย โอ้เข้าใจคิดดีนะเป้เนาะ
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
เฮ้ยตกใจดิ แทบช็อก ใจเต้นตุบตับตุบตับเลย
เอาละค่ะทุกคนคนนี้นะคะ พี่ชายของเราพี่ชาย เพิ่งเจอกันเรื่องนี้เรื่องแรกด้วย
สวัสดีครับ
ใช่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโอ๊ตนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอเค ค่ะฝากติดตามพี่ชายด้วยนะคะ วันนี้ก็มีของขวัญจะมาให้พี่โอ๊ตเหมือนกัน เพราะว่า ถือว่าเรามาเล่นด้วยกันเรื่องแรกเนาะจะได้ทำความรู้จักกันเลย
แกล้งปะเนี่ย อันนี้คือแกล้งปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งแต่ละคนมันได้ไม่เหมือนกันไง
อ๋อเฮ้ยอย่าบอกนะให้รถพี่
สุดยอด
อย่าบอกนะ
พี่ฝันเกินไปแล้วพี่โอ๊ต
<laughs> โอ้โหนึกว่าจะให้รถ
แต่ว่าอันนี้พี่ต้องเปิดเอาเองนะ เพราะว่า
อ่ะได้
หนูอยากจะจับ react ของพี่เฉยว่าแบบพี่จะรู้สึกยังไงกับของขวัญที่หนูให้อะไรเงี้ย
อ่ะได้ อ่ะได้
โอเคนะ มาแล้วค่ะ
ไหนเปิดฝั่งไหน ข้างหลังเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่เปิดข้างหลังนี้เลย
เปิดเลยนะ
ครับ
เปิดยังไงก่อน ปูเป้
<laughs> เป็นยังไง
ใจหายแวบ โอ้โห โอ้โห
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากได้ของขวัญชิ้นนี้
หนูไม่ได้เอามาให้แบบ หลายคนไง หนูเอามาให้
อย่าทำหน้าจริงจังได้ปะ
ไม่ใช่ก็จริง
มันดูไม่จริงจังอะมันดูแบบ
หนูเอามาให้แค่บางคนเข้าใจว่าแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเขาจะรู้สึกแย่หนูก็อยากให้พี่แบบว่ายก
นี่ไปไหนเนี่ย
อยากให้พี่ยกไปเองไปท้ายรถ
ไกลยังวะ รถใหม่เหรอเนี่ย
ออกมาใหม่
เฮ้ยซื้อรถใหม่อ่ะรวยว่ะแต่ทำ YouTube มาคนติดตามเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ซื้อมาใหม่ค่ะ เร็ว
พี่ไม่ค่อยไว้ใจเลยว่ะ
2,000 ใครอยากสนับสนุนให้ปูเป้ทำคลิปน่ารักน่ารักสนุกสนุกนะคะ ก็กด Subscribe เยอะๆกันนะคะทุกคนไหนฝากช่องให้น้องหน่อย
ครับผม ช่อง Sunset นะครับ ช่องอะไร
ไม่ใช่เลิฟซัน
ช่อง Love Sun นะฮะ
pupe kessarin channel ค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
แค่นี้
ครับฝากด้วยฝากกดติดตาม
ไป
Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างกดรัก เพราะน้องน่ารักมาก
ก็คือพี่แค่เปิดพี่แค่เปิดท้ายรถพี่แชป
มันไม่กล้าเปิดวะ
มันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่หนูแค่อยากดูแบบ react พี่เฉยๆเปิดสอดช้อนตรงนี้
เปิดยังไงอะ เปิดยังไง มันไม่มีอะไรดีแน่เลยพี่ขี้ตกใจนะเว้ย
ไม่คิดตกใจหรอกมันมี
ว่าแล้วไง ว่าแล้วว่าน้องทำหน้าจริงจังน้องไม่ดีแน่ๆ โห
เป็นไงวะ
มีแค่นี้เหรอนี่คือพาเดินมาตั้งไกลมาแค่นี้
โอเค เดี๋ยว ยังไม่จบทำความรู้สึกก่อน
รู้สึกไม่ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วรู้สึกไม่น่าเดินมาแต่แรกอยู่แล้วจริงๆ
อันนี้พี่พรนะคะ
โยโย่
ไปดูกันป่ะ ก็แค่เปิดกระโปรงรถเฉยๆเอ้ยเปิดท้ายรถเฉยๆก็มีของขวัญให้ใช่แต่ว่าต้องหยิบเอาเอง
นี่คือให้ทุกคนเลยนะ
หยิบเอาเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงโอเค
ชัวร์วะเนี่ยนี่
เปิดดูได้เลยไม่เป็นของขวัญแบบว่าน่ารักน่ารัก
อะไร
งักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
เนี่ยเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โหไปไม่เป็นเลย เขินเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ว่าแล้วมันต้องมีอะไรพิรุธพิรุธนะแต่ก็ ช็อก
นี่นะพี่ตาลคนสวยของเราวันนี้เรามีของขวัญจะมอบให้ น่ารักน่ารักมาทางนี้เลย ก็คือเปิดเอาเองได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวเตรียมตัวนะ อย่าเพิ่งเดี๋ยวเราจะบอก ตกใจ ตกใจพี่ตาลมากเลย เป็นยังไงความรู้สึก
เจ็บนะเนี่ยปลุก
มา
คือปูผมนอนอยู่ไง แล้วปูเป้ก็เอาเนี่ย ตัวไวเลสมาหนีบหูผมแล้วก็บอกว่าตามมาหน่อยแล้วแบบ
ไม่ก็เรามีของขวัญจะให้
ของขวัญเหรอ
ของขวัญจะให้ก็คือ
พี่ไม่รับเงินนะ ไม่ต้องให้สวยพี่
จ้ามีของขวัญจะให้หนูก็แบบว่าเล็กๆน้อยๆ
จะได้เลยนะ
ทำงานด้วยกันมาละครก็ใกล้จะปิดกล้องแล้ว
ว้าว ตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นจังเลย
ไหนดูสิ อ๋อ แล้วมาพาพี่มาถังขยะไหมอ่ะ
ไม่ให้แบบว่าเปิดแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเปิดดู
โอเคโอเค ไหนอ่ะ
นี่
ไหน
ไม่ใช่ เปิดดูที่รถได้เลย
เปิดไงอ่ะ
ก็เปิดแบบเปิดข้างล่างเปิดข้างท้ายอะ
เปิดให้เป็นนะพี่ไม่เคยใช้รถอ่ะ
เปิดเลยเปิดอย่างงี้
ไหนอ่ะ อย่างเงี้ยเหรอ อ๋ออย่างตายอ่ะ เฮ้ยกลัวว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะ
เอาก็เปิดแบบเซอร์ไพรส์ไงก็เปิดดูว่ามันเป็นอะไร
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ
กลัวแล้วว่าแล้ว กลัวเราต้องเฟล อะไร
พี่กลัวให้หนูหน่อยเถอะ
น่ากลัวจังเลย
เป็นไงรู้สึกยังไง ขอความรู้สึกหน่อย
สงสารน้องอุตส่าห์ทุ่มเทมาเพื่อ ร้อนไหมลูก ร้อนใช่ไหมเปิดแอร์ก่อนไหมต้องแกล้งนี้อีกกี่คนนะฮะ
หลายคนเลยพี่แบงค์ช่วยหน่อยดิ
เอาไว้สุดท้ายแล้วกันของพี่อะนะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะปูเป้ก็เซอร์ไพรส์พี่ๆไปเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าพี่ๆจะชอบของขวัญชิ้นนี้นะหรือเปล่า <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะคะทุกๆคนนะคะพี่ๆทุกๆคนนะคะขอบคุณที่ให้ความร่วมมือด้วยแล้วก็คลิปนี้นะคะจะไม่สำเร็จถ้าขาดคนนี้ค่ะ น้องเบลผีน้อยนะคะเพื่อนของปูเป้เองแต่งหน้าตั้งแต่กี่โมง
เที่ยง
แต่งหน้าแต่เที่ยงตอนนี้
6 โมง
มัวแต่รอเพื่อนถ่ายละครนั่นเองค่ะเราก็อาศัยจังหวะช่วงว่างนะคะมาถ่ายคลิปกันนะคะก็ยังไงนะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะรอติดตาม EP หน้านะคะว่าปูเป้จะทำอะไรสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ดิฉันแต่งหน้าตั้งแต่ตอนเที่ยงค่ะทุกคน แล้วก็อยู่ในรถนี้เป็นเวลา 5 ชั่วโมงค่ะ ไม่ได้ไปไหน เวลามีรถมาหรือว่าใครมาอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องแอบค่ะทุกคน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเห็นเราได้ แล้วมันจะ หมดสนุกกันนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ช่วยติดตามช่อง pupe kessarin Channel ด้วยนะคะ ทำเพื่อเพื่อนขนาดนี้แล้ว ดูเถอะค่ะ ขอร้อง